สวัสดียามดึกค่ะพี่น้องจ้า <laughs> มามาพี่น้อง <laughs> สิมาเว้าหยังสู่ฟังมื้อนี้มาเด้อแวะมาจากข่าวพอมีรายงานส่งหัวหน้าพี่น้อง ดื่มน้ำชาก่อนเด้อค่ะเด้อดื่มน้ำชาก่อนนอนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 41 นาทียายศิริพรอัดคลิปพี่น้องจ้ามื้อนี้บ่มีเวลากินข้าวให้พวกเจ้าเบิ่งดอก <laughs> ขายยากยากหยังวะติยากไปช้อปปิ้งกับเพื่อนพี่น้องนะคะ ไปช้อปปิ้งกับเพื่อน Bonjour bonsoir mes amis อะถือข้างตัวอำปูตะก็มาพี่น้อง อันฟังตอนเนาะวันนี้สุมูเซิร์ไปช้อปปิ้งพี่น้องจ๋าก็เลยไปยันคาโตะไปยันคาโตะสันนิว่าไปหาช้อปปิ้งนี่โน่นนั่นละเพราะว่าพอดีเพื่อนเขาอยากได้ของเอเชียก็เลยไปน้ำเขาพี่น้องก็ของก็ขาดบ่กี่อย่างดอกก็เลยไปน้ำเขากินข้าวข้างนอกนะคะ เดี๋ยวสิมีคลิปมาให้เบิ่งนิดหน่อยนะคะ ได้คลิปสั้นมาน้อยหนึงพอให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> ว่ายายศิริพรไปเฮ็ดหยังมามื้อนี้นะคะ ก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะก็พอดีอันได้เช็คมาจากโรงแรมนั่นล่ะ เช็คซื้อของคอยมาแต่ก่อนปีใหม่พุ่นละก็เลยบ่ทันมีเวลาไปรอให้ช่วงเขาลดราคาของโซนเนาะของฝรั่งเศสนะคะ เขาโชโซนเริ่มโซนโซนเนี่ยคือของลดราคาพี่น้องเริ่มแต่มาวันพุธนะคะมื้อนี้วันเสาร์เนาะมื้อนี้วันเสาร์เขาเริ่มโซนมาก็เลยไปช้อปปิ้ง <laughs> ไปได้ก็ได้ตามที่เจ้าของอยากได้อยู่ดอกแต่ก็บ่ให้เบิ่งดอกเพราะมันเป็นของส่วนตัวนะคะ พี่น้องจ๋าท้ายเอารถคิดเอารถว่าคืออีหยังนะบ่ให้เบิ่งแล้วก็บ่ให้บอกบ่บอกพร้อมนะคะพูดแต่ว่าของส่วนตัวแค่นั้นล่ะนะคะก็ไปได้มาเลยกลับมาค่ำแล้วบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ก็เลยมากินน้ำชาพี่น้องจ๋าดื่มน้ำชาก่อนนอนเนาะเนาะจังได๋ก็ดื่มน้ำชากันเด้อก่อนนอนเพื่อสุขภาพหอมๆเด้เดี๋ยวดื่มกันเด้อเขาทาพี่น้อง เป็นน้ำชาของผลไม้เด้อค่ะเด้อ น้ำชาผลไม้ ดื่มก่อนนอนหนาหนาวดีๆนะคะ หลังอาหาร ดื่มมันสิเฮ็ดให้เฮาซอยย่อย <laughs> กินหลาย กินอาหารเก่าก็เลยบ่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจ้ะนะคะเนาะพี่น้องจ้ะก็นี่แหละเอ้าชมคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อชมคลิปจากข้าวเนาะนิดหน่อยค่อยมาบอกกันต่อโอเคเอาปล่อยให้ชมจากข้าวว่าพาไปเฮ็ดหยังพ้อหยังแน่ร้านเอเชีย พวกเจ้าพ้อหยังพวกเจ้าคอมเมนต์ไว้เด้อ <laughs> เอามาชมก่อนค่อยมาบอกกันต่อพี่น้องจ้าเอาโอเคดีจ้ะพี่น้องวันนี้มาช้อปปิ้งยันคาโต้กับเพื่อนสาวพี่น้องจ้า <laughs> มาเด้อ กินอาหารกันโพดโพดได้มื้อเนี่ย <laughs> กินอาหารชินวะ นี่พี่น้องแนวกินแนวกินแนวกิน เบิ่งเอาเองได้อจ้ะเด้อขี้ข้านพาก แหนม อันนั้นเพื่อนกินข้าวเจ้า เออ ข้าวผัด อันนั้นกินอันเดียวกันพี่น้อง อาหารกินอันเดียวกันนะจ๊ะ แหนมแหนมแหนม พี่น้อง ส่ำนี้สั้นๆ จับๆ โอเค ไปแซ่บๆ จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ เบิ่งบักกูดพี่น้อง โลละ 30 ยูโร พวกเจ้าว่าจังใด โพดโพบักแตงโมแตงสั่ง คักบ่พี่น้อง พวกเจ้าว่า บักกอโลละ 20 ยูโรพี่น้อง โพดโพ น้อยนาพี่น้อง โลละ 25 ยูโรจ้ะ พวกนี้หน่วยใหญ่ๆ กล้วยไข่ก็มีจ้ะ กล้วยไข่ กล้วยไข่ โลละ 8 ยูโร 50 พี่น้อง หน่วยงามๆ กล้วยไข่จ้ะ กล้วยไข่ กล้วยไข่ เอา เป็นจังใดพี่น้อง <laughs> ชมจบแล้วเป็นหยัง เป็นจังใด พวกเจ้าเห็นหยังแน่ <laughs> ยายศิริพรไปเฮ็ดหยังแน่ <laughs> พาชมหยัง <laughs> เห็นหยังแน่ สอนบ่ <laughs> นั่นแหละ ชิวๆ เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละก็มาเว้าต่อเนาะพี่น้องอ่ะ ก็พากันไปกินข้าวตามที่เห็นนั่นแหละ กินอาหาร ร้านอาหารจีนนะคะ แต่ว่าก็เป็นอาหารจีนทั้งเฮ็ดอาหารไทย จักอีหยังดอก ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็บ่ถึงว่าบ่ มันก็คือบ่คือของไทยดอก แต่ว่าก็รสชาติก็บ่คือกันปานใดนะคะ บ่คือของไทยแท้ ก็เป็นคนจีนเขาเฮ็ดพี่น้องจ๋า เฮ็ดขายให้พวกนักท่องเที่ยวในห้างเนาะ นั่นแหละ ปู้นก็ขับรถไปไกลอยู่ ครึ่งชั่วโมงพุ้นละ ซั่วสิฮอด เด้อค่ะเด้อ เลยพากันไปร้านเอเชีย นั่นแหละ ไปสะออน พวกเจ้าเห็นบ่ บักกูดอีหยังเอาแพงกระดกกระเดี่ยแท้ โลละ 30 ยูโรวันนี้แหม หน่วยก็บ่แม่นว่าหน่วยงามเด้พี่น้อง โพดโพ บักกอก็เจ้าเห็นนั่นล่ะ โลละ 20 ยูโร อีกร้านหนึ่งแฮงอันโลละ 25 ยูโรพี่น้อง แพง คิดเบิ่งเอาโลด 1 ยูโร 38 นะ ช่วงนี้นะ เงินขึ้น อัตราเงินแลกขึ้นเด้อพี่น้องอะ 1 ยูโร 38 ยูโรกว่า เอา คิดเบิ่ง บักกูดโลเท่าไหร่ พวกเจ้าเบิ่ง 30 ยูโรน่ะ คูณไป 30 ยูโรคูณ 38 เป็นเงินเท่าไหร่พี่น้อง คิดเอาเองนะคะ แพงหลาย มันเขาซื้อไปเฮ็ดหยังซะเด้ เขาซื้อไป ก็ที่แม่นเขาสิซื้อไปขูดเอาเนื้อมันวะพี่น้องเอ้ย เขาเอาเนื้อเอาขูดไปเอาขูดเอาเนื้อมันเฮ็ดอาหารอีหยังก็บ่รู้คือกัน ก็บ่รู้คือกัน เพราะว่ายายศิริพรก็บ่เคยเอาใบบักกูดไปเฮ็ดอาหารนะคะ มีแต่หมู่เอามาให้ หมู่เอามาให้ก็มาบีบน้ำมันหมักผม ยายศิริพรสิมักเอาน้ำมะกรูดหมักผมพี่น้องจ๋า หมักใส่อันไข่แดงแล้วไข่ ใส่อันน้ำผึ้งก็สิดีต่อสุขภาพผมนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ถือว่าดีนะคะ ยายศิริพร 50 กว่าก็ผมบ่หงอกนะพี่น้องจ๋า บ่หงอกนะคะ บ่หงอก เพราะว่าก็สิเป็นคนผมบางซื่อๆ แต่บ่หงอกพี่น้องจ๋า ใส่น้ำมะกรูดนี่ดี ดีต่อสุขภาพของผมนะคะ นั่นแหละ แล้วก็บักกอก็แพงคือจะตามที่เห็นนั่นแหละ คิดเอาโลด 1 ยูโร 38 บาท ตอนนี้นะ กว่าด้วยซ้ำ คิดเอานะคะ เอาพี่น้อง ส่ำนี้ละ โอเค <laughs> พอได้มีรายงานหมู่ โอเค ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ยอดไลค์ ยอดติดตาม ยอดซับสไครบ์จ้ะ ไปแล้ว เจอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ บ๊ายบาย ไป สู้ๆ